สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันครับ ช่องอ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมินะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวสนูใบไม้สูตรหัวกระสุนครับ แต่ใบนี้ก็เป็นใบ พิการเนาะครับ อันนี้คือผมไปเล่นแล้ว มันไปต่ำกับโคมไฟ ข้างถนนนะครับผม เลย ขาดครึ่งเลยเลยมาต่อเอาครับ ไม่ได้แต่งเล่นจากของเนาะครับ เพื่อคลิปนี้ก็มานำเสนอว่า ถ้าใบมันขาดเราก็เอาห่อนต่อนะครับ ต่อก็ใส่ได้ครับผมแต่ว่าเราต้องมาแต่ง ใบลายทำนองใหม่เนาะครับ ครับช่วงที่หยอดกาวห่อนมันก็แข็งเนาะครับเอามาแก้ไขนะครับ อันนี้ใบโตอยู่ที่สิบสามมิลลิเมตร ยาวหนึ่งเมตรคันเมตรหกสิบนะครับ ฟังแบบ นิ่มๆเรื่อยๆนะครับมาลองฟังเบื้องครับผม ครับผมพอได้ขึ้นฟังเหรียญเนาะครับ ใบของสร้างเองก็ เป็นใบพิการทั้งทีละครับผม ไม่ได้ดีก็ขายให้ลูกค้าหมดเนาะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนาะครับ คลิปนี้แค่นี้ ก่อนเนาะครับ เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันหลายๆเนาะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ